มาเถิดพวกเรา มาปลูกข้าวกันพี่น้องพ้องไทย
ร่วมสนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
ต่อกันทีมที่ 2 ดีกว่านะคะ ทีมนี้ถือว่าเขาพร้อมมากนะทั้งกำลังการผลิตทั้งปริมาณข้าวนะคะนั่นคือทีม F2 นะคะ
ทีมเนี้ยขบวนการทุกอย่างดีหมดเลย
ทุกอย่างพร้อมขนาดนี้แต่ต้องไปดูว่าผลประกอบการสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
สวัสดีครับผม
กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกสกตสุรินทร์ซึ่งถือเป็นทีมเดียวที่ส่งออกข้าวขาวดอกมะลิ105จำนวน50 ตันให้กับผู้ส่งออกบริษัทหลุยส์เดฟัสได้สำเร็จครับ
จนถึงกระบวนการส่งออกแล้วก็ในส่วนของคุณภาพที่เราได้ส่งเข้าประกวดก็จะมีในส่วนของพันธุ์ข้าวนะครับผมจำนวน100ตันนะครับผมแล้วก็ขายข้าวสารในประเทศอีก100ตันแล้วก็อีก50ตันเป็นส่งข้าวสารต่างประเทศนะครับผม
ดิฉันบัวหอมเกษมสุขรับผิดชอบในส่วนของเจ้าหน้าที่บัญชีฝ่ายลงสีค่ะจะมานำเสนอในส่วนของรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะในส่วนการค้าเพื่อการส่งออกจำนวนเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ 1,491,450 บาทในประเทศที่เราส่งจำนวนเข้าแข่งขันทั้งสิ้นอยู่ที่100 ตันรวมจำนวนที่จำหน่ายภายในประเทศทั้งสิ้นเป็นจำนวนเงิน 4,280,530 บาท ยอดขายข้าวสารธุรกิจแปรรูปทั้งในและส่งออกยอดรวมอยู่ที่ 5,771,980 บาท หากต้นทุนขาย 5,380,458 บาท 57 สตางค์นะคะจะมีกำไรขั้นต้น 411,521 บาท 43 สตางค์ นำมาหักค่าใช้จ่ายในการขายรวมค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นอยู่ที่ 296,898 บาท 75 สตางค์ เป็นกำไรสุทธิในครั้งนี้ 114,622 บาท 68 สตางค์ค่ะ
ในส่วนของข้าวนะครับที่เราสี ขายเป็นข้าวสารในตารางแรกที่เขียนว่าเรามีต้นทุนขายแล้วก็มีการหักค่าใช้จ่ายในการขาย ค่าใช้จ่ายนี้ก็คือความหมายคือค่าขนส่งอะไรต่างครับ
ค่าใช้จ่ายในการขายตัวนี้จะเป็นตั้งแต่บรรจุภัณฑ์ค่าขนส่งค่าแรงงานครับผมต้นทุนต่างๆที่มีการจัดการนะครับผมตั้งแต่กระบวนการ ข้าวเปลือกจนมาถึงกระบวนการจัดส่งลูกค้านะครับผมโดยเราได้บริหารจัดการตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะครับผมอาจจะมีข้อมูลบางตัวที่คณะกรรมการได้สงสัยแล้วก็ได้มีการซักถามมาในห้องประชุมนะครับผม
ถ้าพูดถึงต้นทุนข้าวเปลือกก่อนนะฮะเราเลือกหยิบแบตชที่ราคาถูกกว่า 15% สำหรับในการส่งออก
ตัวที่ต่างประเทศเป็นข้าวฤดูกาล 62/63
ครับ
แต่ในประเทศเป็น 6162 ซึ่งต้นทุนมันต่างกันอยู่แล้วใช่
มาต่างกัน ใช่ครับ
มันไปเลือกต้นทุนที่ซื้อ
นั่นนะครับ
ในช่วงเวลานั้นกับต้นทุนข้ามปี
ครับก็เลยได้ต้นทุนที่แตกต่างกันนั้น
ถูกต้องครับ
มันเกิดความแตกต่างระหว่างต้นทุนข้าวเปลือกมา 15%
ใช่เนื่องจากทางระบบสหกรณ์นะครับผมไม่สามารถเอาต้นทุนมาเฉลี่ยเป็นก้อนใหญ่แล้วก็ใช้ตัวนั้นเป็นในการตัดสินค้าสต็อกคงคลังทางบัญชีได้เราจะใช้ต้นทุนแต่ละสาขาที่มีการรับซื้อมาใช้ในการ ตัดสต็อกแล้วก็เอาต้นทุนแต่ละสาขาโยกสินค้ามากับต้นทุนมาพร้อมกันมาจัดการในกระบวนการผลิตเพื่อให้ขายของให้ได้กำไรในส่วนของการสีในแต่ละครั้ง
เนื่องจากกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกสกต.สุรินทร์รับซื้อข้าวจากเกษตรกรเป็นจำนวนมากทำให้มีสต็อกข้าวที่มีต้นทุนในการรับซื้อแตกต่างกันดังนั้นในการสีข้าวเพื่อส่งขายทั้งในและต่างประเทศทางสกต.สุรินทร์จึงได้เลือกข้าวที่มีต้นทุนรับซื้อต่างกันมาแปรรูปก็เพื่อเป็นการกระจายสต็อกข้าวที่มีอยู่และเมื่อรวมกับกำไรจากการขายเมล็ดพันธุ์จำนวน100 ตันก็ทำให้ทีม S2 มีกำไรทั้งสิ้น 839,589 บาท 18 สตางค์ครับ
วันนี้ชาวนาจะเป็นผู้ขายด้วย เพราะฉะนั้นต้นทุนมันต้องยาวต่อไปอีกในกระบวนการตั้งแต่ได้ข้าวเปลือกมาแล้ว จะต้องมีต้นทุนอะไรอีก เมื่อเราแปรรูปเนี่ยมันได้แกลบได้ลำได้ปลายข้าวออกมา พวกนี้มันเอาไปขายเป็นเงินได้อีก ต้องไปดูรายละเอียดให้มากขึ้น แล้วเราถึงจะรู้ว่าต้นทุนที่แท้จริงของเราเนี่ยมันเท่าไหร่
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูทีมที่ 3 กันบ้างดีกว่านะคะ กลุ่มนาแปลงใหญ่โนนกระสังตำบลกระเบื้องใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เรียนท่านดร.ประกรณ์สุจรีนะคะเรียนคุณวลัยลิ้มไพศาลสกุลพี่น้องคณะกรรมการนาแปลงใหญ่แล้วก็สมาชิกนาแปลงใหญ่ทุกท่านค่ะดิฉันนางนรินทร์เที่ยงสันเทียนะคะก็วันนี้ขออนุญาตนะคะแนะนำในส่วนของสมาชิกนะคะทั้งหมดมี238รายมีพื้นที่ทั้งหมด 7,266 ไร่ นะคะประมาณการผลผลิตนี่ 3,600 ตันช่องทางการจำหน่ายสินค้าในส่วนของการแปรรูปก็จะมีที่โรงแรมดิอิมพีเรียล200 กิโลกรัมร้านอาหารมังสวิรัตินะคะแล้วก็ร้านชีวิตจิตใจนะคะราชภัฏ100 ไร่ แล้วก็กระเช้าของฝากให้กับธกส.สาขาพิมาย1 ตันในส่วนของการขายเขาในประเทศในส่วนของในประเทศที่เราดำเนินการอยู่1 ตันนะคะไม่มีปัญหานะคะเรื่องของการส่งออกนะคะก็คือ5 ตันเราได้อยู่แค่ตัน400 โลที่เหลือนะคะอีก3 ตัน600 โลเนี่ยเราก็จะไปเป็นข้าวเมล็ดพันธุ์นะคะซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นที่ยุ่งยากในเรื่องของการบริหารจัดการ สำหรับต้นทุนการผลิตในส่วนของเมล็ดพันธุ์ที่ทางกลุ่มได้ดำเนินการมา ต้นทุนการผลิต1กิโลกรัมต้นทุนเมล็ดพันธุ์นะคะก็จะอยู่ที่18บาทที่เราซื้อจากสมาชิกรวมต้นทุนส่วนของเมล็ดพันธุ์จะอยู่ที่21บาท63สตางค์ราคาขายของเราขายอยู่ที่26บาทกำไรสุทธิจะอยู่ที่4บาท37สตางค์ต่อกิโลกรัมกำไรสะสมต่อกระสอบนะคะก็คือ109บาท25สตางค์แล้วก็ต้นทุนการผลิตในส่วนของการแปรรูปราคาข้าวเปลือกนะคะ เราจะซื้ออยู่ที่14บาท100กิโลสีขาวออกมาได้38กิโล หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหนูทางกลุ่มสีขาวได้น้อยมากค่าถุงบรรจุค่ะก็จะอยู่ถุงใสบรรจุอยู่ที่3บาท50ตังค์นะคะ โลโก้3บาท50ตังค์เช่นกันรวมต้นทุนการผลิตนะคะก็จะอยู่ที่47บาท40สตางค์เขาแพ็คหนึ่งเราขายในราคา50บาทกำไรสุทธิก็จะอยู่ที่2บาท60อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่สูงแต่ก็พยายามที่จะ หามาตรการในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วก็ทำยังไงเปอร์เซ็นต์ต้นเขาเราถึงจะเยอะค่าใช้จ่ายทั้งหมด 4,232,406 บาทกำไรสุทธิเราจะอยู่ที่ 264,627 บาทเป็นความยินดีของทางกลุ่มสมาชิกที่เราสามารถบริหารจัดการกลุ่มให้เกิดผลกำไรนะคะแล้วก็มีเงินกองทุนเอาไว้ใช้ในชุมชน
ถ้าดูจากตัวเลขที่ให้มาเนี่ยต้นข้าวได้40นะคะปลายเนี่ยปลายใหญ่อาจจะได้10ปลายเล็กจะได้10แต่รำเนี่ยรำเยอะเป็นพิเศษเลยหินขัดที่นี่น่าจะกดแรงไปนิดนึงต้นเราหายไปอยู่ที่รำหมดเลยซึ่งคิดดูว่าที่นี่ขายกิโลเท่าไหร่นะคะต้น50บาท ใช่ไหมคะลำขายกิโลเท่าไหร่นะคะ8บาทจาก50หรือ8บาทเลยนะ
เราก็ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งเทคนิคได้ทั้งวิชาการที่เขาคอมเมนต์เรา ว่ากลุ่มเรามีทั้งข้อดีข้อด้อยอะไรแล้วเราจะหยิบตัวไหนมาพัฒนาต่อยอดของกลุ่มนะคะก็รู้สึกขอบคุณนะคะที่ท่านให้ความสำคัญกับชุมชนของเรา
วันนี้นะถ้าเห็นกลุ่มชาวนาเขาก้าวหน้าอย่างนี้เราถือว่าเราดีใจแล้วแหละเพราะแต่เดิมเนี่ยการผลิตของชาวนาเนี่ยก็คือผลิตเสร็จเนี่ยขายข้าวเปลือก
ค่ะ แล้วจบ
จบเลย
อา
ปีหนึ่งก็มีรายได้ครั้งเดียวกลุ่มนี้นะยังส่งออกไม่ได้แต่เขามีช่องทางการตลาดโดยการแปรรูปขายมีโรงสีเล็กๆอันหนึ่งก็ค่อยๆทยอยสีเสร็จก็ค่อยๆขายไปผมว่ามันก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถที่จะ
อืม อืม
มีรายได้ดีขึ้น
ช่วงหน้ามาดูว่าทีม F4 และ F5 ที่สามารถส่งออกข้าวได้ผลประกอบการจะเป็นอย่างไร
จากอบแล้วมันหายไป 20%
จะทำยังไงต่อให้มันดีขึ้นกว่าปีนี้
ผมรู้จุดแล้ว
The Super Farmer เกมเกษตรกรปี 7